ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือปีที่เต็มไปด้วยความหวังและโอกาสทองของนักลงทุนทั่วโลกที่ต้องไม่พลาดเรียนรู้ ตลาดหุ้นจากสหรัฐจีนญี่ปุ่นไปจนถึงไทยต่างทำสถิติสูงสุดใหม่ท่ามกลางความกังวลที่เคยเกิดขึ้นในช่วงต้นปี ซึ่งหลายคนเรียกว่าช่วง วันปลดแอก เพราะมีนักลงทุนไม่น้อยที่ตัดสินใจขายหุ้นทิ้งด้วยความกลัวแต่ผลลัพธ์กลับสวนทางอย่างน่าประหลาดใจ แต่สิ่งที่หลายคนมองข้ามก็คือการอยู่ในตลาดระยะยาวสำคัญกว่าการพยายามจับจังหวะซื้อขายและนี่คือบทเรียนที่ทุกคนควรจดจำเพราะตลาดมีพลังฟื้นตัวอย่างรวดเร็วโดยไม่ให้โอกาสเตรียมตัวล่วงหน้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลาดหุ้นทั่วโลกแสดงการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งโดยเฉพาะดัชนีในหลายประเทศที่ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดใหม่หลายแห่งเช่นตลาดหุ้นสหรัฐที่ยังคงทำสถิติ All Time High ติดต่อกันตลาดจีนที่เริ่มกลับมาคึกคักหลังผ่านช่วงซบเซาและตลาดหุ้นไทยที่แม้เคยร่วงลึกสุดใจมาก่อนก็กลับพุ่งขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากระดับเซ็ต หนึ่งพัน จุดเป็นกว่า หนึ่งพันสองร้อย จุดในปัจจุบัน ย้อนกลับไปในช่วงต้นเดือนเมษายนที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศสงครามภาษีหลายคนเลือกขายหุ้นทิ้งเพราะความกลัวแต่หลังจากนั้นไม่กี่เดือนตลาดกลับฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งซึ่งนี่คือบทเรียนสำคัญที่ย้ำชัดว่าอยู่ในตลาดให้ได้นาน ย่อมได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าโดยที่วอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับตำนานวัย เก้าสิบเจ็ด ปี เคยกล่าวอย่างชัดเจนว่า Time in the market is more important than timing the market ตลาดหุ้นทั่วโลกไม่ได้เพียงแค่กลับตัวแต่มันยังวิ่งขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่ส่งสัญญาณเตือนใดๆล่วงหน้าทั้งสหรัฐญี่ปุ่นยุโรปและเยอรมันต่างก็ทำสถิติใหม่ผู้ที่รอคอยจังหวะเข้าซื้ออย่างช้าๆอาจพลาดโอกาสสำคัญครั้งนี้ซึ่งความรวดเร็วของตลาดนี้ทำให้นักลงทุนต้องเตรียมตัวอย่างรอบคอบและมีวินัย อีกทั้งตัวชี้วัดตลาดหุ้นสหรัฐที่รู้จักกันในชื่อ Warren Buffett Indicator ก็ขยับสูงขึ้นแต่ระดับ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าช่วงฟองสบู่ ดอทคอม ที่เคยแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ทำให้นักลงทุนบางส่วนตั้งคำถามว่านี่คือสัญญาณเตือนหรือว่าตลาดยังมีโอกาสเติบโตต่อแต่ที่น่าสนใจคือยังมีเม็ดเงินกว่า เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ที่ยังรออยู่ในตลาดมันนี่มาร์เก็ตรอจังหวะเพื่อเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยงอีกครั้ง นักลงทุนระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ใช่คนที่ถือหุ้นเต็มพอร์ตอยู่เสมอเขามักถือพันธบัตรสหรัฐประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเพื่อรอเวลาเหมาะสมในการซื้อหุ้นคุณภาพราคาดีเช่น United Health Group ยู เอ็น เอช และขายหุ้นที่มีราคาสูงเกินไปเช่นบิสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าแนวทางการจัดพอร์ตต้องมีความยืดหยุ่นและปรับตามสภาพตลาดอย่างชาญฉลาด เมื่อธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเริ่มเข้าสู่วัฏจักรดอกเบี้ยขาลงตราวุธเหลืองสมบูรณ์ ซี อี โอ ของ จิเทเวลแนะนำ สี่ กลยุทธ์หลักสำหรับนักลงทุนในยุคนี้ เพิ่มสัดส่วนหุ้นที่มีคุณภาพดีและพื้นฐานแข็งแกร่งซึ่งราคายังไม่สะท้อนมูลค่าที่แท้จริง กระจายการลงทุนไปในตลาดที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่เช่นตลาดเกิดใหม่ที่มีโอกาสเติบโตสูงในอนาคต ถือพันธบัตรระยะกลางถึงยาวเพื่อรับผลตอบแทนจากอัตราดอกเบี้ยที่ลดต่ำลง รักษาสภาพคล่องบางส่วนไว้พร้อมสำหรับการซื้อหุ้นในช่วงมีการปรับฐานตลาด อย่าลืมว่าการลงทุนไม่ใช่เรื่องของการคาดเดาตลาดหรือจับจังหวะสั้นๆ แต่มันคือการสร้างวินัยและวางแผนให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจและตลาดอย่างต่อเนื่องหากคุณสามารถอยู่ในตลาดได้อย่างมั่นคงและจัดการพอร์ตโฟลิโออย่างมีระบบโอกาสในการสร้างผลตอบแทนระยะยาวที่มั่นคงก็ย่อมอยู่ในมือของคุณเสมอ และนี่คือคำถามท้าทายสำหรับทุกคน คุณเห็นด้วยไหมว่าการอยู่ในตลาดเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จหรือคุณคิดว่าการจับจังหวะซื้อขายช่วยให้รวยเร็วกว่า ความคิดของคุณคืออะไร ร่วมแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์กันได้เลย